ก่อนอื่นเลยต้องพูดถึงเลยว่าเหตุการณ์สำหรับช่วงที่ผ่านมาอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์ใหญ่แล้วก็หลายๆท่านน่าจะได้ข่าวกันนะคะก็คือเรื่องของเหตุการณ์แผ่นดินไหวในตุรกีค่ะพี่ยอดก็ได้ข่าวเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก่อนอื่นเลยงั้นขอถามถึงพี่ยอดก่อนละกันว่าสำหรับหน้าที่ของมูลนิธิร่วมกตัญญูค่ะเรามีหน้าที่ในการไปช่วยเหลือประชาชนยังไงบ้างคะ
ครับก็จากเหตุการณ์ตุรกีนะ
ครับ
พวกเราคนไทยทุกคนก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะแต่ความ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมอยากให้คนไทยเอาความสูญเสียนั้นนะมาเตือนสติพวกเรากันให้มากๆเหมือนเป็นการเหมือนร่วมถอดบทเรียนเลย
ค่ะ อืม
เราเห็นความสูญเสียแบบแทบจะเป็นใครที่อยู่ในพื้นที่นั้นผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นเหตุการณ์เหมือนเป็นวันสิ้นโลกของเขาเลยด้วยซ้ำ
อ่
อืมครับ
นะครับ
า
ครั้งนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวและมีความสูญเสียครั้งใหญ่มากร่วมกตัญญูนะครับภารกิจของร่วมกตัญญูเนี่ยในตุรกีนี่ก็คือตอนแรกเราได้เตรียมเตรียมทีมกู้ภัยไว้ที่ผ่านการ qualify ไว้หกคนนะครับที่เป็นทีม
ครับ
ค่ะ
กู้ภัยระดับสากลเนี่ยเรามีหกคนเราก็เตรียมไว้แล้วแต่ว่าเนื่องจากอุปสรรคหลายอย่างก็จึง ไม่ได้ไม่ได้ส่งไปแล้วก็ ก็เลยเปลี่ยนทางท่านประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูก็เลย เตรียมสิ่งของไปแทนนะครับเป็นพวกผ้าห่ม
อืม ครับ
อาหารแล้วก็สิ่งของเนี่ย นำไปมอบให้ที่ กองบินหกเอาไปสนับสนุนถึงสองรอบนะครับ
ค่ะ
อืม
อืม
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าความสูญเสียเนี่ยผมไม่อยากให้สูญเปล่าสำหรับคนทั้งโลกนะเอาเอาเหตุการณ์ที่เราได้เห็นข่าวได้เห็นภาพข่าวเนี่ยมา มาถอดบทเรียนและมาเตือนเตือนสติแล้วก็เหมือนกับป้องกันเอาไว้
อืม
ค่ะ
ว่าถ้ามันเกิดขึ้นกับบ้านเรา
จะเตรียมตัวกันยังไง
อ๋อ
นะครับจะเตรียมตัวกันยังไง
นะครับ
ใช่
นะเราเห็นที่ตุรกีเรามองไปเนี่ยอาคารสูงละฟ้าไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
เขายังพินาศขนาดนั้น
แต่บ้านเรา
บ้านเรานะครับแล้วก็
<laughs> สูงมากนะคะ
อาคารสูงเยอะมากแล้วก็รวมไปถึงเป็นอาคารที่ก่อสร้างก่อนเวลาที่จะมีการกำหนดเรื่อง
อืม
มาตรฐาน
กำหนดกำหนดมาตรฐานที่รองรับ
<coughs> ครับผม
ก็คือ
แผ่น
อ่า
บ้านเมืองเราตึกเก่าๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
ดินไหวเนี่ย ตึกเก่าๆทั้งนั้นเลยตอนนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนสังเกตดูว่าประเทศไทยเราเมื่อก่อนมันไม่มีไม่มีเหตุการณ์แผ่นดินไหวมันเหมือนกับไกลมากแต่ทุกวัน
ครับ
ค่ะ
นี้นะเมื่อไม่เร็วๆนี้มันยังมีไหวอยู่ที่แม่สอดแม่สาย
อืม
อืม
สองจุดแปด ริกเตอร์
ครับ
มันเคยเกิดขึ้นเล็กๆอย่างนี้แล้วนะครับมันเหมือนกับมันสะสมพลังงานเพราะว่าแผ่นดินไหวเนี่ยผมว่าไม่มีไม่มีเครื่องมือพยากรณ์อันไหนที่พยากรณ์ก่อนได้
อืม ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคน ตื่นตัวแต่อย่าตื่นตูมนะครับต้องตื่นตัวแล้วก็มีสติในการเตรียมรับมือเอาไว้
ค่ะ
แค่ฟังแค่นี้ก็เริ่มต้นแล้วขนลุกแล้วครับพี่
<laughs> ใช่ค่ะ ถึงว่านี่แหละค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราก็เลยมีการหยิบยกเอาเรื่องนี้มาพูดคุยกันในรายการนะคะ เพราะก็ต้องยอมรับว่าเรื่องของยุคสมัยมันเปลี่ยนเทคโนโลยีมันก็เริ่มที่จะมีการพัฒนามากขึ้นนะคะ
อืม
เรื่องของการกู้ชีพกู้ภัยก็เริ่มมีการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาเหมือนกัน ขออนุญาตถามพี่ยอดอย่างนี้ค่ะว่าในปัจจุบันที่เรามีการไปกู้ชีพหรือว่าไปช่วยเหลือนะคะ ในภัยพิบัติต่างๆ หรืออุบัติเหตุต่างๆ เรามีการใช้เครื่องมืออะไรยังไงบ้างคะ
ครับขอบคุณนะก็ทุกวันนี้ต้องขอบคุณเทคโนโลยีต่างๆทุกอย่างเลยที่ที่เข้ามาอำนวยความสะดวกให้พวกเราผมอยากเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนว่ามูลนิธิร่วมกตัญญูเนี่ยการทำงานของร่วมกตัญญูยกตัวอย่างว่าเป็นมูลนิธิเดียวนะเพราะจริงๆแล้วมูลนิธิอื่นๆก็ทำงานคล้ายๆกับเราแบบนี้แหละแต่ว่าในงานของร่วมกตัญญูก็จะมีส่วนงานกู้ชีพงาน
ค่ะ
ครับ
กู้ชีพก็จะเป็นรถพยาบาลที่
ค่ะ
ดูแลผู้ป่วย ผู้บาดเจ็บอุบัติเหตุ
อืม
ที่เราเห็นกัน
นะเป็นรถพยาบาลที่เราเห็น
ทั่วๆไปนะครับอ่า
ทั่วไปนะเป็นรถกู้ชีพและก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นงานกู้ภัย
ค่ะ
กู้ภัยก็จะเป็นรถที่หนักมาหน่อยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของของการกู้ภัยที่มีส่วนใหญ่จะเน้นเป็นเรื่องตายก็จะเป็น
อืม
พวกเราจะเรียกเป็นรถกู้ภัยหรือรถเก็บศพ
ครับผม
อืม
ก็จะเป็นรถกระบะ
อืม อ่าครับ
รถกระบะนะที่เห็นอยู่ก็จะมีสองส่วนอีกก็จะมีทั้งส่วนของเจ้าหน้าที่ประจำ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่พนักงานประจำที่เข้าเวร นะครับรับผิดชอบตามเวลาเพราะว่าร่วมกตัญญูทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ค่ะ
และก็มีส่วนของอาสาสมัครที่เป็นจิตอาสาเป็นภาคประชาชนที่ที่ใช้เวลาว่างมาทำ
อืม
ครับ
แต่เนื่องด้วยอาสาสมัครของร่วมกตัญญูเนี่ยมีจำนวนมากมันจึงได้เติมเต็มหมดเลยบางครั้ง อาสาสมัครเนี่ย ที่เขามีกำลังอาสาสมัครร่วมกตัญญูเรามีตั้งแต่ อาสาที่ผ่านการอบรม หรือผ่านการ ผ่านการอบรมที่ได้เป็นอาสาสมัครประจำได้รับบัตรประจำตัวเนี่ย
ค่ะ
มีตั้งแต่เป็น มอเตอร์ไซค์รับจ้าง มอเตอร์ไซค์รับจ้างเขาก็จะทำเน้นเป็นแต่ส่วนใหญ่ทุกคนจะผ่านที่บอกว่าผ่านการอบรมเขาจะมีทักษะเรื่องการปฐมพยาบาลสำคัญมากเลย
อืม ครับ เบื้องต้นอ่า
อืม
ปฐมพยาบาลการประเมิน เขาจะมีตั้งแต่เป็น มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ครับ
ค่ะ
จนไปถึงพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทเจ้าของบริษัทเจ้าของโรงงานเจ้าของธุรกิจใหญ่ก็เลยกลายเป็นอาสาสมัครเนี่ยมี
อืม
มีหลายระดับมากอาสาสมัครเล็กๆอย่างที่บอกว่าพวกมอเตอร์ไซค์เขาอาจจะเป็นพวกม้าเร็วที่ขับมอเตอร์ไซค์วิ่งไปก่อนแล้วไปถึงปฐมพยาบาลประเมินแจ้งข่าวขอ
ค่ะ
ถึงเหตุรีบแจ้งอ่าครับผม
กำลัง สนับสนุน อาสาที่ไปสนับสนุนที่เป็นพนักงานเจ้าของบริษัทบางคนก็จะมีเยอะมากก็คือเป็นรถที่มีอุปกรณ์ไป
อืม
ก็มันจะทำให้บางคนเนี่ย มีรถอุปกรณ์ที่มีเครื่องมือที่ทันสมัยมากกว่าของมูลนิธิด้วยซ้
โอ้คือเขาซื้อ
อืม
ำใช่ครับเขาซื้อมาไว้เองเพราะว่าเครื่องมือส่วนใหญ่ถ้าเป็นเครื่องมือที่มีความทันสมัยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นนำเข้ามาจากต่างประเทศ
มาไว้ของตัวเอง ค่ะ
ครับผม
อืม
จะมีราคาแพงมากผมยกตัวอย่างอันเดียวก็คือตอนนี้ที่
ค่ะ
เครื่องเครื่อง เอ อี ดี
อืม
หรือเครื่องกระตุกหัวใจอัตโนมัตินะครับ
ครับผม
อืม
เมื่อก่อนเนี่ย น้อยมาก
ค่ะ
มันเข้ามาใหม่ๆนี่เครื่องหนึ่งเป็นแสน
อืม
หรือหลายแสนบาทนะทุกวันนี้ มีเยอะแยะเลย รถอาสาสมัครเนี่ยมีซื้อติดรถกันไว้เองเลยแล้วก็มีเยอะเท่าไหร่มันคือโอกาสที่ทำให้คนที่ตายแล้วกลับฟื้นขึ้นมาเนี่ยโอ้โหมัน
แต่แต่
มันคุ้มค่ามาก
แต่อันเมื่อกี้มันเหมือนเป็นอุบัติเหตุส่วนบุคคลนะถ้าเกิดเราพูดถึงภัยพิบัติใหญ่ๆเมื่อกี้พี่ยอด
ครับถ้าภัยพิบัติใหญ่ๆนะมันก็จะมีแบบอย่างยกตัวอย่างถ้าเป็นอาคารถล่ม
อ่าครับ
ค่ะ
อ่าครับ
เมื่อเมื่อกี้เราคุยถึงเรื่องถึงตุรกีบ้านเราเนี่ยไม่ใช่แผ่นดินไหวแต่เคยอาคารถล่มมีบ่อยมีเกิดขึ้นหลายครั้งมากนะ
ครับผม อืม ครับ
อืม
ผมยกตัวอย่างทั้งทั้งปทุมธานีแต่ว่าผมที่มีความที่ผมได้เข้าไปอยู่ที่นั่นเลยสิบเอ็ดวันก็คือโรงแรมรอยัลพลาซ่าที่จังหวัดนครราชสีมา
ครับผม
ก็เป็นอาคารโรงแรมขนาดใหญ่ที่พังถล่มลงมาซึ่ง
อืม
ทุกชั้นพังถล่มลงมาแล้วก็มีมีคนติดอยู่ในนั้นเยอะแยะไปหมดเลย
ตอนนั้นนานหรือยังกี่ปีแล้วครับพี่
สักประมาณสามสิบปีแล้ว
สามสิบปีก็แน่นอนเทคโนโลยีไม่ค่อยมีใช้ทักษะฝีมืออย่างเดียวเลย
ครับ ก็นะครับประมาณสามสิบปีนะครับ มันก็ใช้ทักษะและตอนนั้นผมเป็นเจ้าหน้าที่แผนกเก็บศพก็จะ เป็นกู้ภัยที่มุดเข้าไปได้ทุกซอกทุกมุมก็จะได้ยินเห็นคนร้องไห้ คนร้องขอความช่วยเหลือเราก็เข้าไปได้ก็คือใช้เครื่องมือที่เป็นแค่เลื่อย
ครับ
อืม
น่าจะตอนนั้นทันสมัยสุดก็น่าจะเป็นพวกเลื่อยไฟฟ้า
เลื่อย
แค่นั้นเองนะ
ค่ะ
เลื่อยเปิดทางเจาะให้เราเข้าไปได้ใช่ไหมครับ
เลื่อยไฟฟ้าใช่ครับเลื่อย ครีมตัดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยอย่าง
อืม
เครื่องมือตัดถ่างที่เราไปยกอะไรที่มัน เพราะว่าสามวันแรกของอาคารถล่มเนี่ยเราจะไม่ใช้เครื่องมือหนักเลย
ครับ
เราจะใช้เครื่องมือเล็กๆที่ไม่ทำลายโครงสร้างซ้ำลงมาเพราะว่า
ค่ะ อืม
อืม
เราคำนึงถึงผู้ที่ยังรอดชีวิตอยู่ในอาคาร
อืม
เราก็จะใช้เครื่องมือเล็กๆก่อนใน สามสี่ วันแรก
ค่ะ
เราจะเห็นว่าเครื่องมือตัดถ่างอย่างเช่นเครื่องครีมตัดเหล็กหรือครีมตัดถ่างเนี่ยจะต้องใช้เป็นเครื่องยนต์ที่ติดเครื่องอยู่ข้างบนแล้วก็มีสายเพื่อลงมายัง เอาเข้าไปก่อน
อย่างนี้พอเหตุการณ์เกิดขึ้นก็ต้องมีคนติดอยู่ในซากปรักหักพัง
ครับ
ตัวที่เราน่าจะได้ยินหลักก็น่าจะเป็นเสียงขอความช่วยเหลือ
เสียงใช่ครับเสียงของความช่วยเหลือ
มันมันหาจุดยากไหมครับเพราะสมมติเขา
อืม
ส่วนส่วนใหญ่
ตะโกนอยู่
นักกู้ภัยทั้งหมดเนี่ย ขั้นตอนแรกในการค้นหาผู้ประสบภัยก็จะเป็นเรื่องกายภาพเป็นที่แรกเลยคือจะไปตะโกนร้องเรียก
อืม
ค่ะ
ตะโกนร้องเรียกหาว่า มีใครอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ในสำหรับสำหรับในโรงแรมรอยัลพลาซ่านี่เราแทบไม่ต้องตะโกนเลย
อืม
อืม
ค่ะ
จะมีจากข้างในเนี่ยตะโกน
อ๋
มาบอกเรา
ก็คือยังรอด
อ
ทุกทุกจุดเลยยังมีโอ้ยเสียงร้องเสียงอะไรเนี่ยก็ทำให้เราค่อยๆหรือฉีกม่านฉีกฝ้าฉีก
อยู่ ค่ะ อืม
ยกปูนอะไรออกไปก็ไปเจอผู้ประสบภัยถูกปูนติดอยู่ถ้าเล็กเราประเมินแล้วติดตรงไหนเราก็พยายามที่จะ
ค่ะ
ทำทำให้โครงสร้างนั้นไม่สะทกสะเทือนแล้วก็
มันมีอย่างนี้ไหมครับพี่แบบพอเวลามันถล่มมาเยอะแล้วเสียงมันสะท้อนเอ๊ะเช่นเราคิดว่ามันจะต้องตรงไปแต่พอได้ฟังเอ้าไม่ใช่ผิดทาง
อืม อาจจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งอืม
มีมันก็มีครับมันก็เป็นลักษณะของอาคารที่มันถล่มมาด้วยอย่างที่บอกถ้าเป็นถล่มแบบแพนเค้กเนี่ยโอกาสรอดแทบจะไม่มีเลยนะ
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
แต่บางบางจุดที่มันเป็นทรงวีเป็นตัวทีเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีช่องว่างที่ทำให้คน ทำให้คนไปอยู่ในช่องว่างนั้นโอกาสรอดจึงมี
ค่ะ
อย่างคุณผู้บาดเจ็บคนสุดท้ายที่เราไปเจอเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนที่อาจารย์บอกนะครับเราเราได้ยินเสียงเพราะวันวันที่สี่เนี่ยเราเริ่มใช้เครื่องมือใหญ่หรือวันแรกๆเราช่วยคนเจ็บวันแรกนี่ เป็นร้อยรายนะของร่วมกตัญญูหน่วยเดียวเนี่ยได้แปดสิบเจ็ดรายครับ
อืม โอ้
รวมกับหน่วยอื่นด้วยวันแรกวันที่สองวันที่สามก็เริ่มลดลง
อืม
ค่ะ
ทีนี้แม้กระทั่งเราเห็นผู้เสียชีวิตในซากนี่เราเราก็เห็นแต่เรายังไม่ทำเพราะว่าต้องเหลือโครงสร้างก็
ครับ อืม
เน้นว่าคนเจ็บจนวันที่สี่เรารู้แล้วว่าโอกาสรอดของคนแทบจะไม่เหลือแล้วก็เริ่มให้เครื่องมือหนักเข้ามา
ค่ะ
ก็มีแมคโครมาลื้อเราเริ่มลื้อพอลื้อปั๊บก็ได้ยินเสียง
อืม
อืม
ทีมที่เข้าไปช่วยตัดเหล็กระหว่างที่แมคโครหยุดทำ กำลังกำลังฮอปเอาเครนลงมาเราก็บอกว่าให้ให้รอก่อนรถเครนเบาก่อนผมได้ยินเสียงว่ามีคนเสียงเคาะ
เหมือนจะได้ยินเสียงอ่า ครับ
บอกทุกทีมเงียบก่อนและตะโกนบอกว่าเสียงนั้นเคาะไปเรื่อยๆนะครับ คือคือมันเป็นเราได้ยินเสียงก้องมาจากตรงนี้แต่ว่าเวลาที่ลงไปอย่างที่อาจารย์บอกก็คือมันกลายเป็นต้องลงไป
อืม
ทางดิ่งตรงแล้วก็เข้าไปเป็นลักษณะตัว L
ครับผม <coughs> มุดเข้าไปอืม
ก็คือเป็นอย่างที่อาจารย์บอกครับ
อืม
โอ้เพราะฉะนั้นความยากก็คือหนึ่งสถานที่จุดแน่ๆเราก็ไม่รู้
ใช่ครับ
สองเครื่องไม้เครื่องมือที่จะเข้าไปถ้ามันไม่แข็งแรงเช่นสมมติว่าเรามีแค่เลื่อยตัวหนึ่งเป็นเลื่อยไฟฟ้าก็อาจจะเอาไม่อยู่ใช่ไหม
มันใช่ครับโครงสร้างใหญ่ๆก็เอาไม่อยู่อะไรอย่างนี้นะ
สามว่าตัวเราเองอีกหายจงหายใจเดินเข้าไปโอ้โหก็ลำบาก
ใช่ครับเป็นพื้นที่อับอากาศนะบางทีแบบก็นั่นแหละมีหลายอุปสรรคมากทุกวันนี้
ครับผม
จากจากในอดีตที่ผ่านมา จนมามีอาอาคารถล่มอีกที่ที่ปทุมคลองหลวงก็เริ่มมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา และณปัจจุบันเนี้ยทาง ทางมูลนิธิร่วมกตัญญูไม่ว่าจะเป็นของมูลนิธิเองหรือพี่น้องอาสาสมัครที่เป็นของอาสาที่เขาอาสาสมัครเนี่ยต้องบอกว่า ต้องชื่นชมเขาจากหัวใจนะ คนที่คนที่ชอบในงานด้านอาสาเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือน ผมยกขอยืดไปอีกหน่อยนึงนะว่ามนุษย์เรามีความชอบไม่เหมือนกัน
ได้ครับ
ค่ะ
คนชอบตกปลาเขาก็จะไปตากแดดตกปลาหา
อืม
อืม
อุปกรณ์ตกปลาได้เห็นไหมครับแพงๆอะไรเขาก็นั่นคนชอบแทงสนุกเขาก็ไปแทงสนุกไปหาไม้คิวอะไรแต่คนที่ชอบกู้ภัยเนี่ย
อืม
เขามีอะไรที่สามารถเอามา ช่วยชีวิตคนได้เขาก็จะไปสรรหากันมา
อืม
พี่น้องกู้ภัยที่บางคนที่มีกำลังเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของอะไรเนี่ยไปต่างประเทศเขามีโอกาสไปต่างประเทศเขาไปเห็นเครื่องมืออะไรเนี่ยเขาเอามาใช้บางครั้งเขามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากกว่าของมูลนิธิมีอีก
อืม อืม
อืม
แต่ก็มาใช้ภายใต้ อาสาสมัครของร่วมกตัญญูและเวลาพอมีเหตุอะไรเขาก็จะเอาระดมมา
สำหรับมูลนิธิ อืม
รวมกันช่วยเหลือ
ค่ะ
ย้อนกลับไปครับปีใหม่พอดีเมื่อกี้คุยกันว่าเอ๊ะถ้ามันเกิดเหตุถล่มขึ้นสิ่งยากก็จะมีเรื่องของการจะหาว่าคนที่เป็นประสบภัย
อืม ใช่ค่ะ
อยู่ตรงไหนสมัยนี้มันมีอะไรมั่งครับที่เขากำลังทำวิจัยกันอยู่แล้วเหมือนอยากจะแก้ไขปัญหาในเรื่องของการหา
อืม
location ของคน
อืมต้องบอกว่าที่ฟังพี่ยอดเมื่อกี้ก็คือแน่นอนเรื่องของอุปกรณ์ถ้าไม่มีสามารถที่จะหาตัวผู้ประสบภัยก็คือยาก
บอกพิกัดจุดผู้ประสบภัยให้นะ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมติดตามชมรายการ NIA Live Update ทุกวันที่ สิบห้า ของเดือนเวลา หนึ่งทุ่มนะครับ
ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง NIAChannel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารดีๆเกี่ยวกับนวัตกรรมค่ะ กดเลย